เอาแล้วเลยครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทางบ้านทุกคนหรือว่า user ที่ติดตามพี่แน่ทั้งหลาย วันนี้พบกับผมกับรายการขายสดงดเชื่อขายสิทธิ์งดสัตว์มีอะไรก็โทรมาเลย user อย่ารีรอกับรหัสสามเพชรสองจุดอันนี้นะครับผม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 นะครับนะก็รหัสสองเพชรสามเพชรสองจุดนี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่สะอาดสามารถเปลี่ยนเบอร์โทรได้พี่รับประกันคุณภาพงานดีซื้อตรงจากพี่แน่คุณโอนมาผมให้เปลี่ยนเบอร์คุณได้เบอร์คุณได้รหัสผมโอนเบอร์ให้เจ้าของได้เลยครับคุณผู้ชมนะรหัสนี้ครับขายอยู่ที่อ่าแป๊บนึงขอเช็คก่อนลืมละแป๊บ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 เดี๋ยวผมดูก่อนรหัสนี้มันขายเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมอ่านสลิปสลิปไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องดูพูดสดงดเชื่อพูดสดงดเชื่อรหัสนี้ขายอยู่ที่ที่ที่สามร้อยห้าสิบวอลครับผมนะรหัสนี้ครับขายที่สามร้อยห้าสิบวอลรหัสนี้เป็นรหัสร้อนเงินนะครับผมก็ซื้อทางตรงจากพี่เฟรมได้เลยนะครับผมนะเออนะก็คือว่ารหัสนี้สามร้อยห้าสิบบาทมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันกระเป๋าสัมภาระนะครับผมได้แก่คิดนะครับคิดหนึ่งวันนะครับผมแล้วก็ปืนพันผ้าแล้วก็อาร์คหนึ่งวันอาร์คหนึ่งวันโอ้โห แล้วก็ เอ เค หนึ่งวันแล้วก็ เอส ซี น้ำ เอส ซี น้ำสองวันนะครับผมแล้วก็อันนี้ เอส เอส สอง อะไรเนี่ยปัดด้าอะไรอ่านไม่ออกว่ะสองวันนะครับแล้วก็ พี เก้าสิบ โอ้มีปืนนี้ด้วยเว้ยเฮียปืนแทงนะครับแล้วก็ ปืนวันก็จะมี พี เก้าสิบ หนึ่งวันแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งวันอันนี้หนึ่งวันอันนี้หนึ่งวันนะครับนะแล้วก็ส่วนสไนจะมีแค่สไนไม้นะ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับที่ดูเหมือนจะแลนะแล้วก็มีลูกซองแล้วก็มีปืนมีดธรรมดานะครับผมมีอย่างนี้นะเออนะครับแล้วก็มี med kit ด้วยนะครับส่วนตัวละครเนี่ยก็เหลือแค่หนึ่งวันเท่านั้นแล้วก็ตัวละครสามวัน แล้วก็อันนี้ธรรมดาอีกหนึ่งวันนะครับนะเออแล้วก็ item นะครับจะมีเพิ่มกระสุนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนสับไวนะแล้วก็เพิ่ม max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวันนะครับนะแล้วก็มีตังอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับส่วน clan clan มีอยู่ clan อะไรวะเอ่ออยู่ clan อะไรไม่รู้อะ clan เวลอะไรเนี่ย clan level หนึ่งครับผมนะ clan level หนึ่งแล้วก็ส่วนฉายานะครับฉายาฉายาเรามีด้วยกันทั้งหมดอยู่เท่านี้นะครับผมจะถึงล้านสี่แล้วนะถ้าเกิดเขายศดอกนี่เขาได้ล้านสี่เลยเนี่ย user จริงๆนะครับนะฉายาก็มีตามนี้นะรหัสนี้ขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะผมนะสามร้อยห้าสิบบาทมีอะไรติดต่อทางเฟซพี่แน่ถ้ารีบจัดหรือว่าอยากได้โทรมาหาพี่เฟรมเลยครับผมนะโทรมาเลยเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้นะขอทำคลิปนวด อี พี สองจัดบ่อยโอ้โห จุ๊บจุ๊บ